เนาะ
เดี๋ยวถ้าระหว่างทางถ้าขากลับพร้อมเจ้าหน้าที่ถ้าไฟเสียหรือรถเสีย
ฮะ อ๋อฮะ
มีปัญหาระหว่างทางพี่โทรมานะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ดูให้ หรือถ้าพี่ไปแล้วระหว่างทางรถเสียรถมีปัญหาที่ข้างรถทุกคันมีหมายเลขรถมีเบอร์โทรพี่โทรมาแจ้งเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ไปดูให้
อ๋อ ครับผม อ๋อได้เลยโอ้ดีจัง
จะมีเจ้าหน้าที่เราอยู่ตามจุดเขาจะคอยดูแลอยู่
ฮะ
แล้วครั้งนี้ถ้ารถเสียคือช่วงเนี้ยถ้าสายเบรกสายเกียร์มันไปโดนที่โคลนโดนอะไรเงี้ยมันอาจจะมีปัญหาพี่โทรมาแจ้งเดี๋ยวเจ้าที่ก็ไปดูให้เจ้าที่เราจะมีอุปกรณ์อยู่คอยเช็คให้อยู่นะครับ
ขับขี่บริการ ฮะ ครับ อ๋อครับ โอ้โหนี่ดีมากเลยเนาะแบบบริการดีจริงๆแถม
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ใช่ ขอบคุณนะคะ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
ฮะเฮ้ยไป
ไม่เหนื่อย
ไปนี่สารลมศักดิ์ได้แล้วเร็ว
ยายยายเหมียวไปเร็ว
เมียว
เหนื่อยละ
เมียวถ่ายอยู่นั่นแหละ
เหนื่อยเหนื่อย
เออ
โอ้ย
เสียเวลา
ไม่รู้จะมาทำไมเนี่ย
เหนื่อย
ใครมันชวนมันนะ
ดีมันติดหัวเข่าไม่คล่องตัว
ไอ้ของเปย์
เคยปั่นแต่พวกแฮนด์แคบๆนะ นี่ใส่หมวก นี่ฮะ
ของเปย์
เนี่ยใส่ก่อน
สุภาพบุรุษ
นี่นี่ขาวๆนี่เห็นเห็นขาวๆป่ะ โอ้ลึกเลย
ทิปสู้สู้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  เฮ้ยมันต้องจริงๆมันต้องยกล้อหน้าขึ้นแล้วไปล้อหลังล้อเดียว
มันไม่ไหวจริงๆแล้วมันจะสะดุดนะ
เปียกอยู่แล้วน้องลงมาเลย
ดินไหม
แต่มันจะมีอีกก้อนให้เหยียบไหมคะ
ฮะ
ได้ไหม
ก็สนิทแล้วแซวหนักแล้ว
เพราะว่าหนูเป็นแก๊งมิจฉาชีพแล้วนะเนี่ย
เออ
นี่ขนาดยังไม่สนิทมากใช่ไหม
เขาบอกชีวิตอย่าเครียดเหมียว
ยังบอกเราเป็นแก๊งมิจฉาชีพได้
ขับพา อืมอยู่หน้าสุดก็เท่กว่าเพื่อนอย่างเงี้ย
เก๊กมันมันที่มันไม่เท่ากันนะเกรงเกรง
มันมีอะไรนะผาแดงไม่มีเลย
มาไปตั้งกล้องถ่ายเลย ตอนนี้สูงจริงสูงจริงรับรองตั้งได้ เอ๊ะน้องสองคนนี้เขานั่งกินข้าวอยู่เลยใช่ไหมตอนที่เรามาเนี่ย น้องผู้หญิงน้องผู้ชายที่กินข้าวพร้อมเราอะ
ผู้ชายเหรอ
ไม่ไม่เออตรงที่เรากินนั่งกินมันอะ เคยไม่ออกมาเลยนี่
อ๋อ คู่นั้นเหรอคะคู่
ใช่ใช่ใช่
ยังค่ะยัง
เขาก็จะมาผาลมสักเหมือนกันนี่แหละ
ต้องต้องมาให้ถึงใช่ค่ะ
อะไรก็
เอาขวาเลย
แล้วหมอกขึ้นไปก็เจอแบบ
ทางสามแพร่ง
ซ้ายดีกว่า ซ้ายไหม
เหมือนทางขวาจะเลี่ยงกว่าเลยเนาะ
เอาขากลางไหม ซ้ายรู้สึกจะโคลนเยอะ ตรงนี้ใครเจอไดโนเสาร์
ช่างภาพเขาจะต้องทำงานเหนือทุกคนเสมอ อ่าตอนนี้มาถึงผาลมสักแล้วนะฮะ จุด สุดยอดของ นักท่องเที่ยวนะฮะ ที่มีหน้าผานะฮะ อ่าเราก็จะแวะทานข้าว เที่ยงกันตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะ ผาลมสักกมที่เก้านะฮะจากที่ทำการนะ ปั่นมาเก้าโลเลยนะ นี่นะ <laughs> เนี่ยฮะอะไรจักรยานนะเขาจะมีเฟืองโอ้โหนี่ เมื่อกี้ผมบอกว่าเฟืองรูดจะเปลี่ยนได้เหรอ
อืม
โอ้โหมันมีนะฮะมีเฟืองด้วยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวน้องเขาตั้งเกียร์ให้เลยนะฮะเพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่ามันมีเป็นจุดๆนะฮะนี่โอ้โหนี่มีถึงขนาดนี้นะฮะตีนผีเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยมาถึงนี่นะฮะ มันมีเป็นจุดๆเนาะตามผาตามอะไรเงี้ยก็จะมีเป็นผาเว้นผาอะไรเงี้ย ก็คือว่ามาปั่นไม่ต้องกลัวนะฮะ คือเขามีเบอร์โทรติดที่จักรยานทั้งหมดเลยนะฮะก็คือว่าไปตายตรงไหนโทรตรงนั้นเดี๋ยวเขาจะมีจักรยานวิ่งไป service ให้เลย ถือว่าถือว่าสุดยอดมากเลยนะฮะ เข้ามาอย่างนี้บางคนอาจจะกลัวเนาะบอกโอ้โหจักรยานเสียตายเลยทำไงวะเนี่ย นะฮะเขามีเขามี เขามีบริการนะฮะจักรยานเราจอดอยู่นู่น นี่ไงครับ
พี่ก็เริ่มกลัวเราแล้วนะ
อะไรครับ
จักรยานนี้เขาขึ้นมาไง
จักรยานเหรอครับ
ใช่ใช่เขาเขาเขา
ลูกหาบครับ
ลูกลูกหาบหาบมาทีละคันหรือเปล่าหรือว่าไง
หาบทั้งคันเลยหรือว่าเป็นชิ้นส่วนขึ้นมาแล้ว
อ่า
คนนึงได้กี่คัน
แยกชิ้นมา
อ๋อมาถึงแยกล้อแยกอะไรแล้วก็ห่อมา
ใช่ครับ
แล้วก็พันกระดาษเหมือนที่เขาเหมือนที่เขาจะส่งไปต่างจังหวัดอ่ะเหมือนร้านจักรยานที่ส่งเขาจะถอดชิ้นเอาล้อล้อล้างล้อหลังถอดเหลือแต่โครงมา
ครับ
แล้วก็มัดมารวมกัน
ครับ
แล้วก็หาขึ้นมาหนึ่งคนได้กี่คันฮะจริงๆแล้วที่เขาหาขึ้นมา
ใช่ครับ อืม น่าจะคันเดียวครับผมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
คันเดียวเนาะ เหรออืมแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าช่วงที่
คนที่
ผมคน
ภูกระดึงปิดเนี่ย
ที่นี่แหละครับ
อ๋อที่นี่เหรอ
ช่วงที่ภูกระดึงปิดเนี่ยไม่มีนักท่องเที่ยวเขาก็จะจักรยานไม่เอาลงไปข้างล่างใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
ไว้ที่นี่เลย
เอาไปที่นี่เลยครับ
อ๋อ ลงทุนเยอะนะเพราะว่าเห็นหลายร้อยคันเลยนะ ลงทุนเยอะมาก
ค่อยๆเอาขึ้นมาก็ต้องให้คุ้มก็ก็ปั่นจักรยานแล้วค่าดูแลค่าอะไรสามร้อย
เนาะ แต่ว่าบริการดีมากเพราะค่าเช่าแค่เท่าไหร่นะ
สามร้อย
ตอนนี้เราจ่ายแค่สามร้อยเพราะว่า
ตั้งเจ็ดวันแรก
เออเจ็ดวันแรกกับเจ็ดวันหลังเนาะที่เขาจะปิดแล้วก็
ใช่ค่ะ
ปกติสี่ร้อยสิบบาทนะ
ปกติจะสี่ร้อย สี่ร้อยสิบบาท
ครับ
เนาะก็คือสี่ร้อยแต่สิบบาทค่าธรรมเนียม
อืม
ค่าธรรมเนียมอ่ะสิบบาท
ใช่ไหม
บาท
ค่าถุงมือ สิบบาทครับ
<laughs> อ่าถุงมือ
อ๋อเป็นตกลงเป็นค่าถุงมือหรือค่าธรรมเนียมครับ
โอ้โฮ ค่าถุงมือ สี่ร้อย ครับ
ค่าถุงมือสี่ร้อย
ค่าถุงมือสี่ร้อย
เป็นไงล่ะ
นี่เป็นไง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 
เป็นไงล่ะเพี้ยนหรือยังเพี้ยนยังเพี้ยนหรือยังตอน
เพี้ยนยังเพี้ยนหรือยังพอพอใจยัง ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะน้องค่ะ
น้องน้องอาร์มก็สูง
เนี่ยโอ้โหนี่นี่นี่น้องชาร์จแบบว่า ชาร์จชาร์จไว้ให้เลย
ใช่ครับ
แล้วก็อยู่ประจำที่นี่เลยเหรอ
ครับ
เหรอโอ้โหนี่นี่ของภูกระดึงใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับ
จักรยานเนี่ย โอ้โห เปลี่ยนเปลี่ยนให้เลย นี่ใหม่กิ๊บกิ๊บเลยเนี่ยเนี่ยโซ่ก็เปลี่ยนให้เนี่ย เนี่ยชิมาโน่ โอ้
พี่ตกใจเลย
ตกใจ ฮะ
ตกใจเหรอ
ไม่ขึ้นขึ้นมาถึงนี่ยังมีบริการดีขนาดนี้เนาะ คือนักท่องเที่ยวไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะแบบว่า อะไรแบบ เฮ้ยเอาให้ดีหน่อยหาหินมันไม่อยากจับ มานี่มา
เนี่ยคันของเหมียว
มันล้ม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 มันจมเพราะว่ามันแหลม
คันนี้ที่ที่ขี่มาแต่ว่าแลกกับที่ว่าที่
นี่นะฮะเดี๋ยวผมพาไปดู
ผมบอกสูงสูงนี่เดี๋ยว
อันนี้ล้อใหญ่
โหนี่แล้วอันนี้อันนี้ของใครอ่ะเนี่ย อ๋อของ service ใช่ป่ะ
รถเสีย รถพัง
เหรอแล้วก็ต้องอยู่ที่นี่ตลอดเลยเหรอ
รถเสียไปไม่ได้แล้ว
ต้องอยู่ที่นี่ตลอด
เออผัดกันอยู่ครับ
อ๋อสมมุติว่าถ้าเสียกลางทางตรงไหนโทรมาปุ๊บ
ก็ใครอยู่ใกล้คนนั้นก็ไปซ่อมให้ครับ
เขาก็จะเรียกคนที่ใกล้ เหรอ
ครับ
ก็คือว่า
ตอนนี้ผาแดงฝนตกนะครับ
ผาแดงฝนตก
ใช่ครับ
อ่ะ
ครับ
ก็คือว่าจะถามอาการก่อนว่าเป็นยังไงอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็จะขี่ไปซ่อมให้
ครับใช่ครับ
อ๋อถ้าจำเป็นก็จะเอาคันนี้เปลี่ยนเลยแล้วคุณก็เข็นกลับ
ใช่ครับ ถ้า
<laughs> ไม่ใช่
ล้อพวกเพลามันหักอย่างนี้ครับ
อ่า
ก็ต้องเปลี่ยนให้ครับถ้าไปไม่ได้จริงๆครับ
เปลี่ยนให้ แล้วคุณทำไงอ่ะ
ก็
คุณก็จะโทรให้อีกคนนึง
ใช่ครับ
เหรอ
อีกคนนึงมาเปลี่ยนให้
แล้วประเภทแบบว่าคันนู้นเสียคุณจะเอาจักรยานคุณขี่ไปคุณก็เอาไปอีกคันนึงแบบเอาไปสำรองได้ปะ
อ่าไม่มีสำรองครับเปลี่ยนจากสตาฟเนี่ยครับ
<laughs> เขาเปลี่ยนให้เลยนะ
เปลี่ยนให้เลยครับถ้าไปไม่ได้จริงๆครับ
เหรอโอ้โหดีมากเลยเนาะ
ใช่ครับ ครับ
นี่นะฮะแล้วก็นี่ในถุงนี้ก็คือเป็นอะไหล่ทั้งหมดเลย
เออใช่ครับถุงอะไหล่แล้วก็ไฟครับ
เนี่ย เหรอผมขอนี้ติดตัวไปได้ไหมเผื่อผมจะปรับเบาะ
<laughs>
<laughs> ล้อเล่น
ครับกลางทางก็ได้ครับ
นะ ถือว่าบริการดีเนาะ
ตัวของพี่ปรับขึ้นได้ใช่ไหมเดี๋ยวน้องปลดใช่ไหมโอเคครับ
เพราะไม่เพราะว่าจริงจริงๆแล้วเรามาอยู่ที่เนี่ยมันก็เสียวเนาะการปั่นจักรยานเก้ากิโลในป่านี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นเนาะมันไม่ใช่ปั่นในกรุงเทพปั่นแบบสกายเลนปั่นอะไรมันมี
เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ ไอ้หนุ่มไปห้องน้ำ อืม ใช่
สกายเลนก็จะมีอะไรนะเรียกรถใช่ไหม อย่างเหมียวก็เคยไปปั่นที่เลยใช่ไหมปั่น เลยไปเลยนะ
เอาเกียร์ขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs> แต่ว่ายังไม่ให้มันเกินเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวปลดล็อกไว้
แล้วน้องถ้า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 ปรับขึ้นแล้วแล้วพี่ปรับลงแล้วมันจะปรับขึ้นได้อีกไหม
อืม
เขาเขาจะเขาบล็อกไว้ตรงนี้เนี่ย
ล็อกไว้ครับไม่ให้มันเลยนะครับ
เขาจะล็อกไม่ให้เพราะว่ามันไม่มีไอ้นู่นไง
นี่ไง
ไม่มีไอ้ตัวกันแต่ว่าแต่ว่าได้
การเกียร์หลุดออกใช่ไหม
กลัวจะมันไปไปลงนี่ไงเออเทปเทปจับจับจับ
เป็นโดมิโนเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเขาเอาขึ้นให้เดี๋ยวเขาไม่ตั้งได้ว่าให้มันไม่ไม่เลยไม่เลยขอบเกียร์ไปได้อยู่
อืม อืม
ก็คือบริการดีเนาะ นี่กับกับค่าเช่านิดเดียวเองนะ ถือว่าไม่แพง
เมื่อก่อนตอนเราเดินน่ะเรายังคิดเลยว่ามีมอเตอร์ไซค์รับจ้างไหมเราก็จะเอา
เนี่ยเนี่ยขึ้นละเห็นไหม
เดี๋ยวนี้มีจักรยาน
เนี่ยนิดเดียวเอง มันมีมันมีตัวเนี่ยปรับเป็นไหมนะนี่
อืม
ไม่เป็นค่ะ
อ่านี่ปั่นอย่างเดียวนะฮะ
ใช่ค่ะมีผู้ชายดูให้ค่ะ
อย่ามาถามเธอเลยครับ ไม่ต้องไปถามเธอเลยนะฮะว่าปั่นอย่างเดียวเลยนะฮะปั่นอย่างเดียว feel ยังไงนะฮะ
<laughs> มีผู้ชายดูให้
แล้วคุณอ่ะ L กับ H รู้ แต่ไม่เคยทำ
งั้นล้ม
มันต้องเริ่มแล้ว
<laughs> อันนี้ขึ้นแล้วนะ
มันต้องเริ่มแล้ว
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามึงขับไปตกร่องมึงไปเองนะ กูไม่ช่วยนะ <laughs> ไม่หรอก
ก็คันนู้นยังตกลง
เสียรถมีปัญหาเบอร์ข้างรถครับ
อ่านะ
โทรปุ๊บ
จริง ๆ ตัวเนี้ยเขาคือจริง ๆเขาจะมีแผ่นรองตรงนี้เขาจะมีแผ่นรองตรงนี้ว่าไม่ให้มันมันเลย
เกียร์หลุดไปนู่นใช่ไหม
แต่ว่าจริง ๆ แล้วถ้าตั้งดีๆตรงเนี้ยมันก็ได้อยู่ แต่ว่ากดอย่าไปกดค้างมาก
เอาแล้วฝนตก
จริงมา
ไปเราไปถ่ายหน้าผาก่อนเนาะ
จริง
นี่นี่คืออะไร
ฝนมาแล้วอ่ะไม่
จะปั่นกลับเหรอ ไม่ เราต้องไปถ่ายหน้าผาก่อนทีเรายังไม่ได้ถ่ายกันเลย
เฮ้ยฝนตกอ่ะ
ก็ใช่ไง
ไป
ฝนตกแล้วไปนั่งร้านป้า
กลัวเหรอ
นั่งร้านป้าต่อไป
กลัว เฮ้ยตกจริงๆ
เรามาแล้วมึง